ทู้ปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาตุนกาแฟสดกัน จะมาตุนกาแฟสดแบบนี้ ตุนกาแฟสด
มันใช้เท่าไหร่อาทิตย์ละกี่วัน
ทำกาแฟสดให้เย็นโดยเร็ว
เกิดเรื่องมาก็อยากเจอเขาแล้วเออก็เลย
เก็บกาแฟสดเข้าไปในขวดแบบนี้ ได้กาแฟสดมาแล้ว ตุนกาแฟสดอีกรอบ เทลงไปในแก้วโซคูติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตุนกาแฟสดไปทำไมกันนะ